เราต้องตรวจวัดหลายอย่างที่อยู่ในน้ำนะครับ แต่ว่าส่วนหลักๆเนี่ยที่เราอยากจะให้มีการมอนิเตอร์เป็นพิเศษ ผมเห็นฟาร์มจำนวนมากเนี่ยนะครับมีสมุดจดทุกคนมอนิเตอร์เขียนไว้เยอะแยะเลย แต่ปัญหาก็คือว่าแล้วเราได้เข้าใจไหมว่าแต่ละปัจจัย มันได้เกิดอะไรขึ้นบ้างทำไม pH มันถึงสูงในตอนบ่าย นะครับ หรือว่าหลายคนไม่ได้สนใจตัวนี้ แต่ผมอยากจะเน้นก็คือว่า alkalinity มีส่วนสำคัญมากกับกระบวนการบำบัดตามธรรมชาติในบ่อ นะครับ การเปลี่ยนแปลงของ alkalinity เนี่ยนะครับ ถ้ามันลดลงเรื่อยๆ ในบ่อเกิด nitrification ระบบน้ำจะนิ่ง นะครับ ถ้ามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มีแนวโน้มว่าเกิดการขาดออกซิเจนเกิดขึ้นมากในบ่อ เป็นตัวที่เราต้องระวัง นะครับ การเกิดไนเตรตขึ้นมาในน้ำถ้าเป็นบ่อดินเป็นเรื่องประหลาด ปกติมันไม่ควรจะมี ใช่ไหมฮะหรือการที่ไนเตรตหายไปหมดเลย ก็จะเป็นสิ่งที่ต้องระวังอีกเช่นกันในระบบหมุนเวียนน้ำ เพราะว่าถ้าไนเตรตมันหมดแสดงมันต้องขาดออกซิเจนขึ้นมาที่ไหนที่หนึ่ง หลายคนคิดว่าบ่อที่เป็นบ่อปูผ้าใบนะ มันจะไม่ขาดออกซิเจนไม่จริงนะฮะ เพราะว่าตะกอนมันจะกองอยู่ตามบ่อในมุมนู้นมุมนี้เนี่ยนะครับ ตรงนั้นเนี่ยก็สามารถที่เกิดการขาดออกซิเจนได้ ในชั้นตะกอนที่ขนาดแค่ 5 มิลลิเมตรก็เกินพอในการที่จะเกิดการขาดออกซิเจนในตัวตะกอนได้ ที่มันกองอยู่ที่พื้น เพราะฉะนั้นเนี่ยในบ่อเดียวกันมันก็เลยมีสภาวะที่เป็นแอโรบิก มีออกซิเจนเยอะ แล้วก็มีการขาดออกซิเจนเกิดขึ้นได้นะครับ ไม่ใช่ว่าบ่อที่ flow น้ำตลอดจะไม่เน่านะฮะ มันก็เป็นไปได้เหมือนกัน นะครับ แต่การทำระบบบำบัดจำเป็นต้องเข้าใจกระบวนการของ nitrifying bacteria ก่อน นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นหัวใจสำคัญของระบบ นั่นหมายถึงว่าเราต้องเข้าใจไอ้แบคทีเรียกลุ่มนี้ นะฮะ หลายท่านอาจ จะรู้จักมันดี แต่ว่าหลายท่านไม่รู้แล้วทุกครั้งต้องอธิบายก่อน คนชอบนึกถึงแบคทีเรียที่เรา พูดถึงบาซิลัส เราพูดถึง ซูโดโมแนสเราพูดถึง Vibrio พวกนี้มันเป็นแบคทีเรียที่เราก็เป็น heterotroph มันใช้น้ำตาลและ carbon source ที่เป็นสารอินทรีย์ nitrifying bacteria มันเป็นคนละโลกกันเลยนะฮะกับแบคทีเรียกลุ่มพวกนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องแยกกันละ มันถ้าเราไม่เข้าใจเราจะมองว่า nitrifying bacteria มันจะโตแบบไอแบคทีเรียพวกนั้นไม่ใช่ มันต่างจาก heterotroph และมันโตช้ามาก มันเป็นเดือนนะกว่ามันจะโต แล้วเวลาที่มันโตแล้ว มันมีอยู่แค่ 1%ของแบคทีเรียทั้งหมดที่มีอยู่ในน้ำเท่านั้นเอง แล้วมันก็ไม่ได้มีมากกว่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนบอกว่าเฮ้ยเราเอาเชื้อเอาแบคทีเรียมาเลี้ยงนะ ปกติเวลาที่ในห้องปฏิบัติการเนี่ยนะสมมติเราตรวจเชื้ออย่างเงี้ยเราแบคทีเรียมาเลี้ยงบน plate อีกวันหนึ่งเราก็มาดูว่าโคโลนีมันขึ้นเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุด แล้วก็บอกว่าไอ้นี่แบคทีเรียที่มันโตขึ้นมานะครับถ้าเราเลี้ยง nitrifying bacteria นะครับต้องทิ้งไว้เดือนหนึ่งนะฮะแล้วค่อยมานับจุด เนี่ยทิ้งไว้วันสองวันมันไม่เห็นอะไรเลยเพราะมันโตช้า และแถมมันไม่ชอบน้ำตาล มันใช้ไบคาร์บอเนตมันใช้คาร์บอเนตมันใช้คาร์บอนไดออกไซด์เป็นแหล่งคาร์บอนในการเติบโตมันก็เลยโตช้า เพราะฉะนั้นเมื่อเราจะเติมแป้งเติมน้ำตาลอะไรลงไปโมลาดหรืออะมิอะไรเนี่ยนะฮะแล้วแต่ใครจะใช้มันไม่ได้ช่วย nitrifying bacteria ให้โตนะครับเพราะฉะนั้นหลายคนว่าจะไปเติมน้ำตาลแล้วคิดว่ากระบวนการจะเร่งได้เร็วขึ้นไม่ต้องรอเดือนหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ยังไงก็ต้องรออยู่ดี นะครับ nitrifying bacteria มีอยู่ในธรรมชาติไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปหา นะครับไม่ต้องรีบเติมนะครับมันมีอยู่แล้วไม่ต้องไปซื้อมาเพิ่ม นะครับไม่ใช่แบบซื้ออาหารซื้ออะไรมาแล้วก็ต้องไปแบบเสียค่าแบคทีเรียนี่ไม่จำเป็นเลยนะครับ สกุลหลักๆที่เราพบในบ่อเลี้ยงกุ้งนะครับก็อย่างเช่น Nitrosomonas หรือ Nitrospira นะครับซึ่งเราจะเรียกนะในเชิงวิชาการเนี่ยเราจะเรียกว่ากลุ่มพวกนี้ตัวแรกเนี่ยมันจะเป็นพวกแอมโมเนีย oxidizing bacteria คือ oxidize แอมโมเนียเปลี่ยนแอมโมเนียให้เป็นไนไตรท์ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือ NOB ก็คือ nitrite oxidizing bacteria แต่เราไม่ค่อยนิยมเรียกไอ้ชื่อ genus ของเขาเพราะว่าด้วยความรู้ทางด้าน DNA ในปัจจุบันนะครับเราจำแนกเชื้อพวกนี้ออกมาได้มากแล้วมันก็จะแตกต่างออกไปจากตำราที่เราเรียนสมัยก่อนถ้าไปเรียนเนี่ยหลายคนก็จะบอกว่า Nitrosomonas Nitrobacter อะไรพวกนี้แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเรายังไม่ค่อยเจอ Nitrobacter ในตัวอย่างที่อยู่ใน aquaculture เลย เราจะเจอ Nitrobacter ในน้ำเสียที่มีแอมโมเนียสูงๆมากๆมาเป็นพัน ppm พวกนี้มันจะเจอ Nitrobacter ได้นะครับแต่ในบ่อเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ยเราจะเจอ Nitrospira ในปัจจุบันเนี่ยมันยังยิ่งซับซ้อนลงไป หลายๆเรื่องที่เราทำวิจัยอยู่นะครับเราพบการแข่งขันของ Nitrosomonas 2สปีชีส์เกิดขึ้นในน้ำเราพบว่า Nitrospira มันมีตัวย่อยลงไปในระดับ subspecies ที่มันทำหน้าที่ไม่เหมือนกัน มีกระบวนการใหม่ๆที่เราค้นพบมากขึ้นแต่ว่ายิ่งค้นพบก็จะยิ่งยุ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในกระบวนการที่เราบรรยายเรามักจะบอกว่าณปัจจุบันนะครับ nitrification และ denitrification เอาแค่นี้ก่อนพอที่จะใช้อธิบายได้ ในอนาคตเนี่ยเราจะมีกระบวนการใหม่ๆคือซึ่งเราต้องเรียนรู้กันต่อไป ในบ่อดินนะครับพิจารณาในบ่อดิน เรามี nitrifying bacteria อยู่แล้วในธรรมชาตินะครับแต่ว่าเราต้องจัดสภาวะให้เขาเหมาะสมและโดยเฉพาะที่ต้องระวังก็คือบ่อดินที่ผ่านการตากบ่อมาแล้ว นะครับเชื้อมันเสียไปเยอะ เพราะฉะนั้นเราต้องให้เวลาเขาในการที่จะคืนสภาพ nitrification ขึ้นมาให้ได้ก่อนนะครับ เมื่อไหร่ที่เราตากบ่อปุ๊บเนี่ยถ้าเราทิ้งบ่อไว้ได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับอย่าเพิ่งรีบเลี้ยงแล้วก็การฆ่าเชื้อทั้งหมดในน้ำที่เราคิดว่าพยายามจะฆ่าหนึ่งก็คือมันฆ่าได้ไม่หมด เราก็ต้องคิดว่าแบคทีเรียกระบวนการธรรมชาติก็ต้องมีด้วยเพราะนั้นมันต้องเกื้อกูลกันทั้งสองแบบ จะเห็นว่าในปัจจุบันมีการใช้สารฆ่าเชื้อหรือใช้คลอรีนปริมาณมากในการฆ่าเชื้อแต่เราไม่ได้ฆ่าเชื้อทั้งหมดนะครับ บางส่วนในน้ำถูกฆ่าเชื้อไปก็จริงแต่เวลาที่เราเลี้ยงกุ้งเราก็วนน้ำเข้าบ่อบำบัดบ่อบำบัดก็ยังเป็นบ่อดินบ่อดินก็มี nitrifying bacteria อยู่ในบ่อดินที่มันทำหน้าที่ให้เราอยู่แหละ นะครับ ออกซิเจนต้องเพียงพอ มากกว่า 5 ppm ถ้าเป็นไปได้ นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกการบำบัดแอมโมเนียให้เป็นไนไตรท์มันต้องใช้ O เห็นไหมฮะ แล้วก็เป็นไนเตรตเนี่ยมี O 3 ตัวต้องเพิ่มเข้าไปอีก 1 ตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการพวกนี้ต้องใช้ออกซิเจนถ้าขาดออกซิเจนเนี่ยมันก็จะไม่สามารถเกิดได้ดี และที่สำคัญคือต้องมี alkalinity ในน้ำที่เพียงพออันนี้เป็นหัวใจสำคัญเพราะฉะนั้นปัจจัยที่เราควรจะมอนิเตอร์อย่างยิ่งคือ alkalinity เป็นปัจจัยที่หลายๆคนมองข้ามมานาน นะครับเราจะรู้สภาพกระบวนการในบ่อได้โดยการ monitor alkalinity บ่อที่ดีถ้าเป็นระบบที่หมุนเวียน ควรจะต้องเติมตลอดอันนั้นแสดงว่าระบบ nitrification มันเกิดอยู่ตลอดเวลา นะครับถ้าบ่อไหนที่ไม่ต้องเติม alkaline คือไม่ต้องเติมพวกปูนเพิ่มเลยไม่เติมเลยแสดงว่ามันมีกระบวนการอื่นที่มันสร้างไอ้ตัวนี้เกิดขึ้นมาซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องระวัง ไม่ใช่ว่าไม่ดีหรือทำไม่ได้นะครับแต่ว่าต้องเข้าใจแล้วก็ต้องระวังนะครับ เราพูดถึง100 ppm แต่เราเติมเกินได้นะครับเติม 200-300 ก็ได้นะแต่ว่าบางทีแบบ มันแพงมันต้องเป็นค่าใช้จ่ายอยู่นะครับหลายๆคนก็ ค่อยๆเติมเอา เมื่อไหร่ที่เราปูพลาสติกไปที่บ่อ นะครับเมื่อนั้นเนี่ยก็จะกลายเป็นบ่อไม่มีดินนะครับ nitrifying bacteria ตามธรรมชาติมีน้อย ในเวลาเริ่มต้นเราจะพบไนไตรท์สะสมขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับฉะนั้นเนี่ยโดยทั่วไปนะเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่เราเจอปูบ่อกันใหม่ๆนะครับพอไนไตรท์ขึ้นสิ่งที่เราทำก็คือเราจับกุ้งออกแล้วก็ถ่ายน้ำออกฆ่าเชื้อในบ่อให้ใหม่แล้วก็ใส่น้ำลงไปเราก็เลยไม่เคยแก้ไนไตรท์ได้หลายคนยังไงก็เจอแต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเราทิ้งน้ำไว้สักพักหนึ่งพอแบคทีเรียตัวนี้โตขึ้นนะครับเราสามารถใส่กุ้งแล้วเลี้ยงต่อได้ เพราะว่ามันบำบัดไนไตรท์ได้เองนะครับ อย่างเช่นการ ไม่ว่าบ่อไหนก็ตามเราต้องการออกซิเจนนะครับออกซิเจนเนี่ย การเติมออกซิเจนในบ่อไม่ใช่ไปเติมเพื่อให้กุ้งหายใจอย่างเดียวหลายคนเข้าไปคิดอย่างนี้เมื่อก่อนก็มีคนมาถามว่าอยากจะเติมออกซิเจนโดยการที่ไปคิดว่ากุ้งมันหายใจเท่าไหร่แล้วจะเติมออกซิเจนให้มันเพียงพอซึ่งมันไม่ใช่เพราะว่ากระบวนการอื่นๆ การย่อยสลายทางชีวภาพทั้งหลายที่เกิดในบ่อก็ใช้ออกซิเจนเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องการออกซิเจนที่สูงมากและออกซิเจนที่เกิดขึ้นไม่ได้มาจากเครื่องตีน้ำอย่างเดียวนะครับออกซิเจนจากการสังเคราะห์แสงโดยสาหร่ายในบ่อนี่แหละมันยังมีอีกเยอะไม่ใช่แค่เครื่องตีน้ำ นะ ตะกอนแขวนลอยที่มีอายุมากกว่า1เดือน มันจะบำบัด nitrification ได้เองอันนี้เป็นธรรมชาติเพราะฉะนั้นถ้าเราเลี้ยงแล้วมันมีตะกอนแขวนลอยในน้ำซึ่งมันเกิดอยู่แล้วจากขี้กุ้งจากอะไรพวกนี้นะครับมันกลายเป็นตะกอนแขวนลอยพวกนี้มันสามารถช่วยในการบำบัดได้เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามองระบบบ่อเราต้องมองว่า แอมโมเนียที่เกิดขึ้นมันไปทางไหนบ้างมันกลายเป็นตะกอนสักเท่าไหร่ มันช่วยบำบัดอยู่ใช่ไหม โดยการมอนิเตอร์ แอมโมเนียในน้ำถ้าแอมโมเนียในน้ำยังต่ำอยู่แสดงว่าการบำบัดเกิดขึ้นอยู่ นะฮะ แล้วถ้าแอมโมเนียสูงจะทำยังไง ก็คือเราก็มองว่าการบำบัดมันหายไปหนึ่งต้องลดแอมโมเนียก่อนก็คืออาจจะต้องลดอาหารบ้างแล้วไปเร่งกระบวนการบำบัดเกิดดินกลางแจ้งนะครับ
ในบ่อขึ้น
เราบอกว่า อย่าเลี้ยงเกิน 1 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเลยนะครับ มันจะ safe กว่า นะครับถ้าได้ 1,600 กิโลกรัมต่อไร่ที่เราเลี้ยงกันนะฮะน้ำลึก 1 เมตร ก็คือ 1 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับอย่าไปเลี้ยงมากกว่านี้นะครับ ก็จะทำให้ระบบเนี่ยสามารถที่จะ อยู่ตัวสมดุลและบำบัดได้เองตามธรรมชาติ เราควรจะเตรียมสภาพบ่อเลี้ยงให้เกิด nitrification ที่สมบูรณ์ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราสตาร์ทบ่อแล้วอย่าเพิ่งรีบลงรอสักนิดนึงอาทิตย์2อาทิตย์ก็ยังดี นะครับ เดี๋ยวเชื้อมันจะเกิดขึ้นตามธรรมชาติ แล้วระบบมันจะอยู่ตัวเอง นะครับ ถ้าเราเลี้ยงความหนาแน่นสูงต้องเติมอากาศนะครับ แล้วก็ 2-3 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนี่เป็น limit แล้วนะ เท่าที่เราทำการทดลองมาเนี่ยนะครับ ห้ามเลี้ยงบ่อดินเกิน 3 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ระบบไม่ไหว ระบบรองรับไม่ไหว เราจะพบการบางทีมันจะเน่าเลยนะครับพื้นบ่อนะเพราะนั้นไปคำนวณถ้าน้ำลึกนะครับอาจจะดูได้ปริมาณกุ้งเยอะขึ้น แต่ความจริงแล้วให้ไปคำนวณกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรซะแล้วก็ เลี้ยงแค่1ก็พอ อย่าเกิน 1 0.5 อะไรเนี่ยฮะพอแล้วนะฮะถ้าเราจะทำให้กุ้งรอดได้ดีนะครับ แต่ว่าก็ไปหักลบกำไรเอาเองก็แล้วกัน นะฮะ ในส่วนของบ่อไร้ดินกลางแจ้งนะครับ การสะสมไนไตรท์จะเกิดขึ้นได้นะครับ รวมทั้งบ่อที่เราเลี้ยงบ่อกุ้งในปัจจุบันเนี่ยนะครับที่เราปู PE ทั้งบ่อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะในเดือนแรก นะครับ การใช้บ่อพักน้ำและหมุนเวียนน้ำออกก็จะช่วยถ่ายไอ้ไนไตรท์ที่มันสะสมเกิดขึ้นเนี่ยออกไปได้ ถ้าเราเลี้ยง 1-2 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรในบ่อที่สมดุลแล้วนะฮะหลังจาก 1 เดือนไปแล้ว คือผนังของบ่อเนี่ยนะครับไอ้ PE ปูพื้นบ่อทั้งหลายเนี่ยมันจะมีเชื้อเกิดขึ้นได้ตามธรรมชาติ รวมทั้งเชื้อที่อยู่ในดินในตะกอนแขวนลอยทั้งหลายนะครับมีแนวโน้มว่าถ้าเราเลี้ยงอยู่ประมาณ 1-2 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเราอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ระบบบำบัด นะครับให้เชื้อธรรมชาติมันเกิดบำบัดขึ้นมาเอง ถ่ายแค่ตะกอนของเสียออกไป ซึ่งอันนี้ในที่สุดเนี่ยก็จะเป็นบ่อเลี้ยงกุ้งที่เราใช้กันในปัจจุบัน เพราะเวลาที่เราพูดถึงว่าบ่อเลี้ยงได้ 10 ตันต่อไร่อะไรที่เราเลี้ยงกันในปัจจุบันเนี่ยลองไปหาความเข้มข้นเนี่ยมันไม่ได้สูงมากนะฮะ นะครับเพราะนั้นระบบธรรมชาติเนี่ยยังช่วยได้เยอะ ไม่แน่จริงอย่าเลี้ยงเกิน 10 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ อันนี้แนะนำเลยนะฮะ สรุปว่า ไม่ว่าจะเป็นบ่อรูปแบบไหนก็ตามนะครับ มันเกิด nitrification หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ่อดินกลางแจ้ง บ่อไร้ดินกลางแจ้งหรือบ่อในโรงเรือน กระบวนการ nitrification เกิดหมด แต่มันจะอยู่ตรงไหนเท่านั้นเอง มันจะไปอยู่ตรง bioball ที่เราใส่ มันจะอยู่ที่ผนัง มันอยู่ที่ตัวท่อนะครับ อยู่ที่เสาของไอตัวไอสะพานยอก็มี nitrification เกิดขึ้น มีทุกที่อวนที่เราใส่ไปในบ่อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการตรงนี้ต้องคิดอยู่เสมอว่าเกิดขึ้น แล้วบ่อต้องมี ออกซิเจนและ ไบคาร์บอเนต alkalinity ที่เพียงพอ จัดตรงนี้ให้ดี แล้วก็ การที่เราเลี้ยงไปแล้วเราพบ alkalinity เพิ่มขึ้นนะครับตรงนี้ประเด็นเลยนะฮะ ถ้า alkalinity เพิ่มขึ้นเป็นจุดที่เราต้องระวัง